สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาแนล เด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก มาชมเขาออกรวงโอ้ยเขาอย่างสวยเลยพี่น้องเขากำลังออกรวงเลยพี่น้อง อ๋อตอนเย็นๆนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สวยงามมากๆแต่เขากำลังเริ่มออกรวงเลยพี่น้องเนาะ เขากำลังเริ่มออกรวงเลยยามเย็นๆก็จะพาพี่น้องมาเดินดูบรรยากาศรอบๆยามเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามมากๆเลย ดูตะวันนะพี่น้องตะวันก็แลเห็นมัน สวยงามมากคุณธิดาเดินรอบๆเนี่ย โอ้ดูเขากำลัง กำลัง เหลืองเดี๋ยวก็จะเหลืองนะพี่น้องนี่แต่นี่ยังไม่ทันเหลืองเท่าไหร่ดอกกำลังงวยเลยนี่ กำลังตำข้าวเมาแหละบ้านเราก็เรียกตำข้าวเมาเนาะ โอ้สวยงามมากๆเลยบรรยากาศยามเย็นๆพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้สวยงามมากๆเลยเนี่ยพาไปดู เขากำลังออกรวงกันเด้อพี่น้อง เขากำลังออกรวงเลยเนี่ย โอ้สวยงามมากๆเลยเนี่ย เขาออกเสมอกันสวยงามมากๆตอนนั้นผมมาตอนนั้นอีกทุ่งหนึ่งยังไม่ออกตอนนี้เขาบอกว่าทุ่งนี้ออกแล้วอีกหน่อยเขาก็จะได้เกี่ยวได้ไรเด้อ อีกสักหน่อยก็จะเริ่มเหลืองเริ่มไร ก็จะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเย็นแดดร่มลมตก ก็พาพี่น้องมาดู เขานานี่โอ้สวยงามมากๆขึ้นเสมอกันเลยนะ สวยงามมากๆเลยขึ้นเสมอกันรึบเลย สวยงามมากๆเลยตอนเย็นๆยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้สวยงามมากๆเลยโซออนได้โซออนเข่าที่ขึ้นขึ้นสวยงามมากๆขึ้นเรียงพร้อมกันเลยสวยงามมาก โอ้สวยงามมากๆเลยพี่น้องเขางามมากๆเลยปีนี้ เขาปีนี้งามมากๆเลยเดี๋ยวผมพาดาเดินรอบๆเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น บรรยากาศต้นกล้วยนะพี่น้องต้นกล้วย เราะเนี่ย แต่นี่ออกรวงเลยโอ้ยออกรวงอย่างงามเลยพี่น้อง อีกหน่อยก็จะเหลืองงามเหลือง เดี๋ยวเราเดินเลาะคณานี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ โอ้อากาศดีมากๆเลยพี่น้องเนี่ย อากาศดีมากๆเลย แดดลมลมตกโอ้ยกล้วย กล้วยโค่นนะพี่น้อง <laughs> กล้วยโค่นสุกเหลือง โอ้โหดูนี่ บรรยากาศดูเถอะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นๆ ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกมาเดินเลาะคนาเนี่ยแหละพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยเนาะ สวยงามมากๆเลยเขาขึ้นเสมอกันเลยนะเขาขึ้นเสมอกันสวยงาม ว้าเดินเลาะเนี่ยบรรยากาศอย่างดีเลย เดินรอบทุ่งมาเนี่ย โอ้ทุกกระจุกนี่ขึ้นมาดูพี่น้องดูสิ อ่าดูต้นเขาเนี่ย เขาสวยงามมากๆเลยเนี่ย บรรยากาศยามเย็นแล้วแต่นู่นข้างนู้นเหลืองแล้วเราเห็นฝั่งนู้นเหลืองเราจะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยเขาออกรวงสวยงามมากๆเลย ทุ่งนี่เขาถือว่าดีมากๆเลยเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง โอ้ดูดูพี่น้อง เดินเดินดูรอบๆเดินว่า สุดหูลูกตาเลยเดี๋ยวจะพามาดูอีกฝั่งนึงแหละพี่น้องฝั่งนี้ก็มีนี่แต่ว่าไม่มีมีนี่ฝั่งเนี่ยคนละฝั่งกันนี่น่ะ ดูสิ เนี่ย โอ้น่ะน่ะดูพี่น้องดูสิ สองฝั่งเลยมันเป็นกอเลยพี่น้อง เป็นกอเป็นอย่างตั้งสวยงามมากๆเลย บรรยากาศยามเย็นๆโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะพี่น้อง ผมสะออนได้สะออนเข่านี่พี่น้อง เข่างามมากๆเลยดู โอ้เข่างามมากๆเลย ทุ่งนี่ถือว่าดีมากๆเลยเนี่ย โอ้สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวจะเดินดูไปฝั่งนู้น สวยงามมากๆเลยเข่าเข่างามมากๆเลยปีนี้ ก็ถือว่าดีแหละปีนี้ก็ยินดีก็อ่าชาวเกษตรกรเนาะเจ้าของไร่เจ้าของนา โอ้ดีมากๆเลยเขาออกรวง กำลังออกรวงเลยพี่น้องหน่อยได้เกี่ยวเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆฝั่งนู้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆมาดูเอ่อ เขานาส่วนผสมเนาะพี่น้องเนาะจะมีปลูกกล้วยกล้วยกำลังออกเครือออกปีเนี่ยได้เห็นนั่น ฝั่งนู้นก็เขากำลังเริ่ม โอ้ยงวยแล้วพี่น้องเขาเริ่มงวยเริ่มอะไรแล้ว ทางบ้านผมก็เรียกเขาเริ่มงวยนี่ก็หมายความว่าจะเหลืองนี่พี่น้อง อันนี้เราะคะนานี่ เขาปลูกส่วนผสมนะพี่น้องจะมีเขามี เอ่อกล้วยก็จะปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้เนี่ย บรรยากาศก็ยังดีเลยบรรยากาศก็ดัก อ่าบรรยากาศ ใส่ก็ยังมาดักหนูดักอะไรโอ้กล้วยเครือน ยังงามเลยครับพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมลมตก ก็ดูพามาดูเขาผู้นาทุ่งนี้สวยงามมากๆเลยเขาขึ้นเสมอกันเลยเนี่ย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนี่ สะออนได้สะออนเขากำลังเริ่ม เริ่มเหลืองเริ่มงวยแล้วนี่ เขางามมากๆเลยพี่น้องดูจะ ดูทางทุ่งเนี่ย สวยงามมากๆเลย บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้ดูเขา สะออนได้สะออนเขาเขาเนี่ยพี่น้อง เขาเขาสวยงามมากๆเลย เขา กำลังเริ่มงวยเริ่มเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเหลืองเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวได้เดี๋ยวเขาก็จะเอารถมาเกี่ยวนี่พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกนะพี่น้องเนาะ มาดูตามเอาไร่ปลายนามาดูกล้วยเขาตัดกล้วยทิ้งไว้ด้วยนี่ ของเขาตัดทิ้งไปเขาจะเอาเอาไปไว้กินของเขาแหละ เวลานั้นเขาก็สุกกว่าแล้วเขาจะกิน ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆนู่นเนี่ยตะวันได้เห็นตะวันเนี่ยพี่น้อง ตะวันร้อนๆนู่น สวยงามมากๆเลยบรรยากาศยามเย็นมาดูต้นเขาต้นใดก็สวยงามมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้สวยงามมากๆเลยเนี่ย ฝั่งนู้นก็ได้เห็นนู่นเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นอีกนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆดูพี่น้องเนาะสวยงาม บรรยากาศดีมากๆเลยสะออนสะออนเขาเขาขึ้นเสมอกันเลยนะพี่น้องเขาขึ้นเสมอกันเรียบเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยอยากให้พี่น้องได้เห็นโอ้เนี่ยเป็นสวยงามมากๆเลยสะออนได้สะออนต้นเขาขึ้นเสมอกันเลย สวยงามนะที่อีกหน่อยเหลืองเดี๋ยวอีกสัก สองอาทิตย์ผมจะมาอีกสักสองอาทิตย์เนาะอาจจะไม่ถึงสองอาทิตย์อะ โอ้โหงวยอย่างเร็วเลยเขาออกอย่างเร็วเลยเนี่ยแป๊บนึงแต่ทุ่งนู้นกำลังตั้งท้องอยู่ทุ่งนู้น ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนาะ เขาก็พาพี่น้องมาเดินดูเขารอบๆรอบๆหัวคะนาเนี่ยแหละ โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยเขาก็งามงามสะออนได้สะออนเขาเนี่ยกำลังเริ่มงวยเริ่มใกล้จะเหลืองแล้วพี่น้อง อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวแล้วไม่นานนะพี่น้องนี่จะได้เกี่ยวเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ โอ้อากาศดีมากๆเลยพี่น้องดูเถอะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศรอบๆเขากำลังเริ่มอีกหน่อยก็จะเกี่ยวแล้วนี่รถก็จะใช้รถเกี่ยว สวยงามมากๆเลยดูบรรยากาศยามเย็นๆนะพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยเนี่ย เดินรอบหัวคะนา <laughs> พาพี่น้องมาดูมาชมยามเย็นๆเนี่ย แดดร่มลมตก ทำหัวไร่ไปนาเขาจะปลูกกล้วยปลูกพืชผักเอาไว้กินนั่นแหละพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกล้วยเขาก็ตัดไปแล้วก็มี ซุกคาต้นก็มี แต่ไม่ต้องไปเอาเขาตกของเขาเขา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจวันนี้ก็พามาชม อ่าเขาออกรวงตามหัวไร่ปลายนาเนาะบรรยากาศอย่างดีเลยกำลังเริ่มออกรวงเลยพี่น้อง อีกหน่อยจะได้เกี่ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเหลืองนี่จะพาพี่น้องมาดูอีกชมมาชมอีกทีนึงทำคลิปอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูเขาทุ่งนี้แหละ จะได้เกี่ยวคนเขาเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเดี๋ยวดูฝั่งที่ฝั่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมโอ้อากาศอย่างดีเลยพี่น้องเขาผมสะออนนะสะออนเขาเขาดอกเขาเขาสวยสวยปีนี้ สวยงามมากเลย เขากำลังเริ่มใกล้จะเหลืองแล้วใกล้จะได้อีกหน่อยจะได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยพี่น้องดูเถอะ ยามเย็นๆสวยงามมากๆเลยสะออนได้สะออนต้นเขาเขาเนี่ย ส่อนต้นข้าวเขาเห็นข้าวเขางามแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเลยพี่น้องเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศยามเย็นๆ ตามหัวไร่ปลายนามาดู ข้าวน้ำโอ้อุดมสมบูรณ์เถอะปีนี้ แต่ก็เป็นบางทุ่งดอกไม่ใช่เต็มเป็นทุกทุ่งบางทุ่งเขาก็ไม่งามไปดูฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นก็ไม่งามดอกเป็นบางทุ่งแต่ทุ่งนี้ถือว่าดีแล้วแหละถือถือว่าดีเลยทุ่งนี่ ข้าวงามมากๆทุ่งนี่ถือว่าดีมากๆเลยนี่เดี๋ยวผมจะเดินเลาะๆหัวคะนาไปงี้แหละก็พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก มาดูตามหัวไร่ปลายนาดูเขากำลังเริ่มออกรวง กำลังอีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวเลยนี่ ดีใจเจ้าของเขาดีใจแต่ยิ้มเนี่ยปีนี้ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยเนี่ย ข้าวก็ขึ้นเสมอกันเสมอกันสวยงามมากๆขึ้นเสมอกันเลยนั่นดูพี่น้องดูเถอะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศยามเย็นๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ตามหัวไร่ปลายนาโอ้นกขยางบินเลยพี่น้อง นกขยางจะกลับรังแล้วนะ โอ้สวยงามมากๆเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของเขาก็ ขี่รถมาแล้วนี่แหละ ยืนคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเขาดีใช่เนาะพี่เท่โอ้ แต่ก็ลงทุนหลายใช่ป่ะ ลงทุนหลายนะปีนี้ ข้าวงามแต่ลงทุนหลายนะพี่น้องเนาะ ทุกวันนี้อะไรก็ลงทุนหมดเลยเนี่ย วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย โอ้ดีงามมากๆเลยชอบบรรยากาศเป็นเลย ก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศสวยๆงามๆยามเย็นๆเนาะมาดูเขาเขากำลังเริ่มอ่าเหลืองใกล้จะเหลืองแล้วเนี่ยสวยงามมากๆบรรยากาศยามเย็นๆวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ วันนี้ก็ชื่นอกชื่นใจเห็นเขาออกรวงสวยงามแล้วก็ชื่นอกชื่นใจวันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยดูครับเป็นบรรยากาศจะสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ตะวันก็กำลังเริ่มรับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกมาฟังเสียงธรรมชาติด้วยพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยสวยงามมากๆเลยผมจะชอบมายามเย็นๆแต่เขาบอกให้มาตอนเช้าแต่ตอนเช้าผมตื่นไม่ทัน <laughs> ผมก็เลยมาตอนเย็นๆนี่แหละ ตอนเช้าตื่นไม่ทันก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ย สวยงามมากๆเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเลาะๆนี่บรรยากาศนี่แหละเพราะไรปลายนาสวยงามมากๆเลยนี่ โอ้อากาศสดชื่นมากๆเลยพี่น้องเนี่ย วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกมาดูเขากำลังเริ่มออกรวงเริ่มเหลืองแล้วนะพี่น้องเขาเริ่มเหลืองเริ่มอะไรแล้วนี่พี่น้อยได้เกี่ยวเลยพี่น้องก็พาพี่น้องมาดูมาชมเนี่ยก็มีกระท่อมกลางนาด้วยพี่น้องเนาะเขาจะมาเฝ้าเขาเขาอยู่กระท่อมกลางนานั่นได้เห็นนั่น โอ้บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยยามเย็นๆแดดร่มลมตกก็ดูพี่น้องดู สวยงามมากๆเลยบรรยากาศอย่างดีเลย ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องร่มรื่นดี มีกระท่อมกลางนาด้วยบรรยากาศก็สดชื่น ไปทางไหนมองก็เห็นใจก็เห็นสวยงามไปหมดเลยสดชื่นเอามองมาทางทุ่งนาเนี่ยก็สดชื่นอะไรเห็นเขากำลังเริ่มออกรวงเริ่มจะเหลืองแล้วโอ้ยยิ่งเจ้าของนาได้ชื่นอกชื่นใจยิ้มแป้นยิ้มแป้นกันอ่ะก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลือกกดไลค์อย่าลืมนะฝากช่องพรไพศาล ชาแนล บ้านหลังน้อยๆช่องน้อยๆเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องหน่อยเนาะไงก็ฝากให้กำลังใจผมหน่อยพาชมธรรมชาติสวยๆงามๆบรรยากาศท้องไร่ปลายนาเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมกันอย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากอย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจผมเด้อ กดเรืออะไรก็ขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเลิฟเลิฟ